คลิปนี้ผมมารีวิวการเทรด Blitz Option ของ Exnova หรือ IQOption ผ่านโปรแกรม Midas หนึ่งจุดสี่ ของกลุ่มวัยรุ่น ห้า วินะฮะ จะบอกว่าโปรแกรมนี้ตอนนี้ออกมาสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะสำหรับ Midas หนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า โบรก Exnova นะฮะ เอาเป็นต้นแบบในการเทรดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองใช้บัญชีจริงเลยครับครับ แล้วก็เราจะปรับ Midas เนี่ย เราสามารถปรับเป็นแบบ เก้า ช่องนะครับครับ อันนี้คือสำคัญนะฮะ Midas นะครับ เราต้องปรับ เก้า ช่องก่อนนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เลือกที่เป็น Blitz Option ทั้งหมดนะฮะ และจะให้ดีเนี่ย เลือกที่ Payout เท่ากันนะครับ ณ ตอนนี้ครับ อ่า ผมตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ จะได้เทรดให้ดูนะฮะว่าตอนนี้เวอร์ชั่น หนึ่งจุดสี่ เนี่ย โอ้ มันดียังไงนะฮะสำหรับใครที่เป็น วี ไอ พี ของกลุ่มวัยรุ่น ห้า วิรับรองว่าต้องชอบแน่นอนนะครับ อ่ะ ผมเลือกแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ เราเปิดโปรแกรมมานะฮะ Midas หนึ่งจุดสี่ นะครับ อ่ะ กดดับเบิลคลิกครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอา Telegram มาเปิดให้ดูด้วยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ครับต้องเข้าล็อกอินก่อนนะฮะ อ่ะ sign in ก่อนนะฮะ ขออีกทีครับพี่ครับ อ่ะ ขออนุญาตเข้านะฮะ เมื่อสักครู่นี้พอดีว่ากดออกไปนะฮะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ ไปที่ Flow นะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จะเลือก Midas หนึ่งจุดสี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเทรดขำๆสัก ยี่สิบ win นะฮะ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าพอจบโปรแกรมปุ๊บ มันแจ้งเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งจะบอกว่าใครที่ปั่นดีลเลือกที่จะ Proton Com Turnover รับรองว่าชอบเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกด Play ก่อนนะฮะ อ่ะ รอสักครู่นะครับ เพื่อนคนไหนที่สนใจโปรแกรม Midas หนึ่งจุดสี่ ฟรีนะฮะ ย้ำว่าฟรีนะครับ สามารถทักได้ที่ ไลน์ at เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์หนึ่งสี่ นะฮะ ทักมาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาพูดคุยว่าเรามีเงื่อนไขยังไงเพื่อได้ Midas หนึ่งจุดสี่ ฟรีตลอดชีพเลยนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ เรากด Setting ไปครับ กด Open นะฮะ มันก็จะเข้าสู่หน้าอ่ะ Excel เพื่อให้เรากรอกข้อมูลนะฮะ ในการตั้งค่าบอทนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูฮะ ตอนนี้เนี่ยเอ่อ Payout ของผมอยู่ที่ เก้าสิบ นะฮะ ย้ำตรงนี้ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นครับ ผมจะเลือกเล่นแค่ แปด ไม้พอนะครับ เอาสัก ยี่สิบ pattern นะครับ เข้าออเดอร์แบบศูนย์เลยฮะ ไม่ต้องต้นแท่งนะครับ เก้าสิบ นะฮะ อ่ะ เราเริ่มต้นที่กำไรต่อไม้ที่ สิบ บาทดูซินะฮะ เป็นยังไงครับ อ่ะ ผมเลือก สิบ บาทแล้วกันนะครับ ยี่สิบ win น่าจะเอาอยู่นะ แปด ไม้นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะ ผมเลือกแบบนี้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ คือตอนนี้มันขยายได้ถึง สิบสอง ไม้เลยนะฮะสำหรับ Midas หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็เราเลือก แปด ไม้ครับนะฮะ แปด ไม้ทุนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เอาอยู่ไหม น่าจะเอาอยู่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สร้าง pattern อีกรอบหนึ่งครับ อ่ะ ลองดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้บอทเนี่ยทำงาน ยี่สิบ win นะฮะ ถ้าเกิดมันช้ามากเดี๋ยวผมจะกรอคลิปให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าตอนใกล้จะจบเนี่ย Midas มันจะแจ้งอะไรบ้างสำหรับคนที่ Trade Blitz Option ของ Exnova หรือ ไอ คิว นะครับ อ่ะ เริ่มต้นฮะ กด Play เลยครับ ปึ๊บ นะฮะ ตอนนี้ ทางโปรแกรม Midas เริ่มทำงานแล้วครับ เป็น Autobot นะฮะ นี่นะฮะ ก็ทำงานแล้วนะครับ สังเกตครับ แปด ไม้มันก็จะเทรดแค่ แปด ไม้ครับ ไอช่องที่ เก้า เนี่ย มันจะไม่ลงเงินนะฮะ เพราะว่าเขาตั้งค่าให้แค่ แปด ไม้ครับครับ ตอนนี้เริ่มเทรดแล้วนะฮะ เข้าสู่ win ที่ ยี่สิบ ครับ จะยากไหมฮะ วันนี้ครับ จะยากไหมครับ win สุดท้ายจะยากเสมอไหมครับ อ่า ไม้สองแล้วนะครับ ไม้สองแล้วนะฮะ อ่ะ ต่อไปครับ จึกลงมา ลงมา เออ น่าจะจบ น่าจะจบ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ยี่สิบ win จบละนะครับเดี๋ยวรอนะครับ ตัว Midas หนึ่งจุดสี่ นะครับ เขามี option เพิ่มขึ้นมาครับครับ อ่ะ ตอนนี้ Telegram แจ้งแล้วนะครับ แจ้งแล้วนะ แล้วก็ตัว Midas แจ้งผลแล้วนะครับ นี่นะฮะ มาแล้วนะครับ อ่ะ ลองดูครับ ตอนนี้เรา start time ที่ สิบหกจุดห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็จบที่ สิบหกจุดห้าเจ็ด ก็ใช้เวลา หก นาทีนะครับ Total win ยี่สิบ นะฮะ ก็คือ ยี่สิบ win กำไร สามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะฮะ ทุนต่อมาที่ สิบ บาทนะฮะ กำไรต่อมาที่ สิบ บาท max สุดคือไม้แปดเห็นไหมครับ เมื่อกี้ไปไม้แปดสองรอบนะฮะ ไม้แปดเลยนะครับ ดูฮะ ดีลคือ สี่สิบแปด ครับ เนี่ยแหละครับที่ Midas แจ้งมาใหม่นะฮะ ก็คือดีลสี่สิบแปด และ Turnover หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบห้า ครับ อันนี้คือทุน Turnover นะฮะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าแค่ ยี่สิบ win turn ไป หมื่นหกพัน แล้วนะครับ ข้อดีครับ หนึ่งครับก็คือมันจะแจ้งทาง Telegram ด้วยฮะ นี่ครับ นี่ฮะ เป๊ะนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะ แจ้งทาง Telegram ครับ กดปิดเลยนะฮะ Midas นะฮะ กดปิดก่อนนะครับ แม่นะครับ อันนี้นะฮะ Midas นะครับ เริ่มตามนี้ก็คือตาม Telegram นะ ในมือถือเพื่อนก็จะดูได้เลยนะครับ และอีกอันที่มันเพิ่มขึ้นมาครับเพื่อนครับ ดูตรงนี้ฮะ ถ้าเพื่อนคนไหนติดตั้ง Midas นะฮะ ทาง dev เขาจะบอกว่ามันจะมีตรงนี้ครับ อันนี้ผมขออนุญาตโชว์แล้วกันนะฮะ นี่ครับ มันอยู่ในหน้านี้ครับ อ่า อยู่ในหน้าที่ Midas ไว้อยู่นะฮะ เนี่ยครับ ตรงรายงานเห็นไหมครับ รายงานนะฮะ นี่ครับ เขาจะบอกสรุปการเทรดให้เราด้วยนะฮะ รายงานนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูฮะว่าเป็นยังไงครับ รายงานครับ เดือน เจ็ด เห็นไหมครับ อันนี้คือสรุปการเทรดเดินเงินจริงนะฮะ เดือน เจ็ด นะฮะเขาดับเป็นเดือนเป็นเดือนครับ เดี๋ยวลองดูฮะว่า ยี่สิบ win ของเราครับ มันโชยนี้ไหมนะฮะ นี่ครับเพื่อนครับ มีบอกด้วยนะฮะ โคตรแจ่มเนี่ยวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ครับวันนี้เลยนะฮะ แล้วก็เก็บสถิติให้ด้วยนะครับ แล้วก็กำไรให้ด้วยนะฮะ ไม้ไกลสุด deal turnover เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรวม total turnover ให้เราด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนคนไหนที่เป็นสายปั่นรับโปรทอนคอม รับโปรทำ turn นะฮะ ชอบแน่นอนฮะดีลด้วยนะครับ ดังนั้นครับเพื่อนคนไหนที่สนใจนะฮะ Midas หนึ่งจุดสี่ ครับ คนที่อยู่ในกลุ่มวัยรุ่น ห้า วิก็จะได้มันไปฮะ แต่ว่าได้อย่างไรเนี่ยสามารถติดต่อได้นะฮะที่ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วเราพบกันนะฮะ เพื่อนคนไหนที่ไม่มั่นใจนะฮะในการเทรด Blitz ย้ำนะฮะว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจแนะนำให้ใช้บัญชีทดลองทดสอบเทรดก่อนนะ